สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยครับ แน่นอนฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ตามชื่อคลิปกันเลยทีเดียว เราก็จะมาทำการแจกครับ กิจกรรม Givealways ฮะ ครั้งนี้ครับเป็นการแจกคนขับนะ และหลายช่องเขาก็แจกกันก่อนหน้าผมไปไม่กี่ชั่วโมงแหละ แต่ผมก็จะมาแจกเช่นเดียวกันครับ ก็คือแจกเจ้าโรเบโตครับผม โรเบโต บาลอสนะครับเป็นคนขับของเจ้านี่ครับเดี๋ยวพาไปดูฮะ เป็นคนขับของเจ้าสกายลอสครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวเดิมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อันนี้คือตัวแรกที่ออกมานะครับ ก็คือจะเป็นเจ้า เอ่อ ทาซิอุสนะครับเทอร์ซิอุสนะครับ เป็นตัวแรกเลย แต่ตัวที่ผมจะแจกนั้นครับ จะเป็นตัวนี้ฮะ นี่เดี๋ยวขอพาไปดูแป๊บหนึ่ง นะครับ เลื่อนเลื่อนนี่ เจ้าบาลอสเอ้ยเจ้าเจ้าโรเบโรเบโตบาลอสนะครับ อ่านผิดนะ ผมจะแจกเนี่ยก็เป็นคนขับนะครับ แต่ว่าช่อง skill ไม่ได้เปิดเยอะขนาดนี้นะทุกคนก็เป็นเปิดปกตินะครับ ก็คือ skill ติดตัวของมันนั้นก็คือจะทำให้เจ้าสกายลอสเนี่ยเวลาเปิดใช้ความสามารถเนี่ย มันจะเปิดเอฟเฟกต์นะครับ เป็น suppression หมายถึงก็ หมายถึงการทำให้ศัตรูนั้น คือลด damage ศัตรูที่อยู่ในระยะร้อยเมตรนะครับ ที่ยิงใส่เราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เวลาเรากลิ้งไปอยู่ที่ประชิดตัวแล้วเราเปิดเปิดเขาเรียกอะไรอ่ะ เปิดอาวุธปืนขึ้นมายิงอ่ะ เออ นะครับ เปิดอาวุธปืนเข้ามายิงนะครับ อยู่ในโหมดโจมตีนะ นะครับศัตรูที่อยู่ในบริเวณร้อยเมตร หรือศัตรูที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเข้าไปยิงเนี่ย ยิงเราเนี่ย damage จะลดลงนะครับ นะ เป็นอะไรที่ดีมากครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่รอบๆเราก็ damage ลดลงด้วยในรัศมีหนึ่งร้อยเมตร ก็เรียกได้ว่าจะทำให้เจ้าสกายลอสเนี่ยเป็นนักล้วงที่แบบว่า สุดยอดกันเลยทีเดียว ตอนกลิ้งไปนั้น นะครับสกายลอสตอนกลิ้งเนี่ยมีการมีภูมิต้านทานนะครับ มีแต้มป้องกันที่สูงอยู่แล้วนะครับ พอเปิดใช้ความพอเปิดใช้โหมดโจมตีเนี่ย ปกติแล้วสกายลอสมันจะบางนะครับ มันก็จะ มันก็จะโดนยิงง่ายอ่ะพูดง่ายๆเถอะ damage พลังชีวิตลดลงง่ายครับ แต่พอได้คนขับอย่างเจ้าโรเบโตบาลอสไปแล้วเนี่ย จะทำให้จังหวะที่เปิด โหมดโจมตีเนี่ย นะครับ อาวุธของศัตรูทั้งหมดที่อยู่บริเวณร้อยเมตรเนี่ย ก็จะเบาลงนั่นเองครับนะทำให้เหมือนกับว่าเจ้าสกายลอสนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น ยิงเขาแบบเพียวๆครับ แต่ว่าเขายิงเราแล้วเบาลงอะไรประมาณนั้น ก็เป็นคนขับที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าสกายลอสครับ นะ โอเคครับผม สำหรับการแจกในวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกติกากันเลยครับผม ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มาพูดกันต่อท้ายคลิปอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนจากนะครับ ไปดูกติกากันดีกว่าครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาดูกติกาครับผมเหมือนเดิมฮะ อันแรกเลยก็คือกด Subscribe ครับ ดีมากๆเลยนะ ผมก็เขียนไว้ให้แบบนี้เลยนะ กดไลค์ครับ ให้ด้วยนะนะครับ แล้วก็ตามด้วย Hashtag ครับ ดับเบิลยู อาร์ Win Roberto B นะครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะทุกคน เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับ พิมพ์มาผิดบ้างอะไรบ้างนะครับ ผิดเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ยังพอทนนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ระบบยังหาเจอนะครับ แต่ถ้าเกิดเขียนผิดหลายเป็นตัวอักษรที่ผิดเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ ระบบไม่จับนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูได้ฮะ คลิปแจกของของผมเนี่ย คนที่เข้ามาร่วมเล่นร่วมสนุกเนี่ย สามสี่ร้อยคนนะครับ แต่เวลาจับจริงๆเหลือร้อยกว่าคนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย บางครั้งเนี่ยก็มีคนใช้หลาย ไอ ดี ครับ นะ เขาเรียกว่าหลายอะไร หลายชื่อครับ ไอ ดี เดียวแต่หลายชื่อนะ ระบบมันก็ตัดออกไป นะครับ มันก็เลยเหลือแค่ร้อยกว่า บางคนพิมพ์ผิดครับ อะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยใส่ ไอ ดี ตัวเองผิด อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ต้องใส่ให้ครบครับ นะ ตามนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีฮะ แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win รอ รอ โรเบโตครับ โรเบโต โรเบ โร โรเบโต แหม ลิ้นพันกันซะแล้วฮะ สงสัยดึกจัดครับ ลิ้นมันก็พันกันแบบนี้นะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยครับ ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนๆ คอมเมนต์คุยเล่นกันนิดหน่อยครับ เพื่อให้รู้ว่าใช่คนไทยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ นะครับ ผมก็ขึ้นภาพให้แบบนี้นะครับ ชัดๆกันแบบนี้เลยนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ คน เอ่อ น้องๆที่อยากได้คนขับนะครับ หรือยังไม่มีคนขับก็จะได้เรียกว่า เอ่อ มาเล่นกันครับ แล้วก็ ลุ้นรางวัลกันนะ ตามกติกาของเรานั่นเอง ในช่วงท้ายคลิปนี้ครับผมก็จะ พูดกันถึงเรื่อง เอ่อ การเล่นเกมนะครับ เล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็อย่าไปซีเรียสครับ ปัจจุบันนี้ของใหม่ก็มากันเยอะแยะนะนะครับ ในแอป Test เองก็กำลังจะเปิดนะครับ แล้วก็เรื่องแอป Test เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ลิงก์ใน Play Store นั้น มันไม่รู้หายไปไหนครับ ผมเองก็กดหาไม่เจอครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆน่ะ ไปติดตามในเพจ Facebook ครับ เป็น เอ่อ War Robot Test Server นะ ในนั้นเขาจะมีลิงก์ให้โหลดแอป Test มาเล่นกันได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์ครับ ผมก็หาไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนเรื่องลิงก์เนี่ย เดี๋ยวจะหาลิงก์เพจไว้ให้นะ เดี๋ยวจะไปดูในเพจที่ผมติดตามนั่นแหละ แล้วก็จะลงไว้ให้ด้วยนะครับ นะครับ จะพยายามหาให้น้องๆหลายคนถามเข้ามามากๆครับว่าพี่ได้ยังได้ลิงก์หรือยังนะครับ ผมเองก็ ไม่มีเวลาด้วยแล้วจะพยายามหาให้ครับ อยากให้ได้ลองเล่นของใหม่กันทุกคนนะ จะได้รู้ทราบแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันครับ ตามคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วนะ ผมรู้ก็คือบอกหมดนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยก็แบบ ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ แล้วก็คลิปที่แล้วครับที่ผมลงไปนะครับ ผมเขียนว่าโรงงานเปิดผลิตของใหม่แล้วนะครับ น้องๆหลายคนยังแซวผมอยู่เลยนะ ว่าเขาเปิดผลิตตั้งนานแล้วนะครับ คือดูคลิปเนี่ยดูให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ค่อยคอมเมนต์มานะ ก็คือการผลิตน่ะมันเปิดโรงงานนะมันเปิดตั้งนานแล้วล่ะครับ เปิดตั้งแต่คุณเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าหุ่นที่ผมบอกปืนที่ผมบอกมันเป็นของใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา โอเคฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย